อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตออนZoomครับชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบทั้งในปัจจุบันชาตินี้แล้วก็ภพชาติต่อไปเบื้องหน้านะครับดำเนินรายการโดยคุณสายใจวลีและผมรณกรเอี่ยมกำชัยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็เป็นประจำนะคะในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญ มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ
อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ในสัปดาห์นี้เช่นเคยครับคุณสายใจเราก็จะได้รับเชิญนะครับวิทยากรรับเชิญที่มีความสามารถที่ตอนนี้เธอนั้นก็เดินทางไปอยู่ถึงต่างประเทศในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ อืม
แม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนนะครับแต่ใจก็ยังผูกพันแน่นแฟ้นกับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้เข้าสู่เส้นทางของการสร้างบารมีมีหลักในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามรอยแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะต้อนรับคุณอัจจิมาเขื่อนคำเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ใน Zoom กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่ออธิมา
ซึ่งคุณอัจจิมาเขื่อนคำนี้นะคะ ก็เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็รับส่งผู้สูงอายุอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ครับพี่อัจพิมานะครับงั้นเดี๋ยวรณกรขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับว่าพี่ปริม
ค่ะ
พี่ปริม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คำถามแรกเลย อยากถามพี่ปริมว่าภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ไหนอย่างไร แล้วก็ชีวิตวัยเยาว์เนี่ยผูกพันกับพระพุทธศาสนาหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะของพี่นะคะภูมิลำเนาอยู่ที่ว่าเป็นคนเชียงรายค่ะบ้านเกิดอยู่ที่เชียงราย
อืม
แล้วก็ตั้งแต่เล็กๆอ่ะก็คือ
ค่ะ
มันเรารักบุญเนาะตั้งแต่เล็กๆพี่จำที่ว่าสิ่งที่พี่จำได้ที่สุดฝังใจก็คือมาจนถึงบัดนี้ก็ไปวัดอะค่ะพอวันนั้นน่ะที่วัดอะเขามีงาน ประจำปีก็ไปกับพ่อกับแม่นะคะแล้วก็มีน้องชายตัวเล็กๆตอนนั้นตัวเองก็เพิ่งอายุได้สัก 5-6 ขวบเอง ทีนี้พ่อก็แบบว่าให้สตางค์อ่ะ2 สลึงให้ไปซื้อขนม แล้วทีนี้พี่เองพี่ก็ว่าเอ๊ะซื้อขนมแล้วได้ยินเขาประกาศรับบริจาคเนี้ยโต๊ะเขามีมุมโต๊ะบริจาค
ค่ะ
ก็ได้ยินอยู่ว่า อย่างนั้นเอาเงินไปทำบุญดีกว่าแล้วเดี๋ยวขนมอ่ะเดี๋ยวค่อยทานก็ได้
อืม ค่ะ
ก็เลยไปบริจาคแล้วก็บอกว่าของหนูไม่ต้องออกนามนะคะ หนูอยากทำบุญ ก็คือบุญเนี้ยทำให้พี่ฝังใจอะค่ะ
อืม
แล้วก็พอ
ค่ะ
อายุสัก6 7 8 ปีคือเราก็จะไปโรงเรียนแล้วก็วันหยุดถ้าตรงกับวันพระ ย่านะคะ ก็คืออยู่บ้านคือบริเวณบ้านพี่อ่ะคุณปู่เขาก็มีที่ใช่ไหมคะก็จะแบ่งให้ลูกอยู่กันรอบล้อมไม่ให้ไปไหน
ค่ะ
แล้วบ้านพี่ก็จะติดกับบ้านย่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หลาน19 คนแต่ย่าชวนพี่ไปวัดแค่คนเดียว
อื้อฮือ
ทุกๆเช้าที่ไม่ไปโรงเรียนอ่ะท่านก็จะมาเคาะที่ประตูหรือก็ข้ามฝาเพราะว่าบ้านเป็นบ้านไม้ใช่ไหมบอกว่าปริมตื่น
ค่ะ
หุงข้าวหุงปลาแล้วก็เดี๋ยวไปวัดกับย่าพี่ก็ตื่นเสร็จก็
อืม
ที่ทางเหนือเขาเรียกว่านึ่งข้าวใช่ไหม เราก็ไปนึ่งข้าวเสร็จกับข้าวนี้เราก็ไปแวะซื้อที่ตลาดก็ไปเก็บดอกไม้ก็ไปวัดกับย่า
ค่ะ
อย่างนี้ทุกๆวันพระที่ตัวเองไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นกิจวัตรประจ
ค่ะ
อื
ำจากนั้นก็คือ
ม
มันนิสัยเราก็จะติดอะเนาะ ถามว่าพี่ก็ว่ามันเป็นบุญอย่างหนึ่งที่ว่าย่าเมตตาที่ว่าชวนเราให้ไปสร้างบุญตั้งแต่เล็กๆแล้วก็พี่ก็เป็นลูกที่ว่าลูกคนโตอะค่ะพ่อมีน้องอยู่4
ค่ะ
คน พี่เป็นคนที่แบบว่าคือชอบไปวัดที่สุด ตอนเล็กๆอะพี่คือพี่จำได้ว่าตอนที่ว่าพ่อมีแค่พี่กับน้องชาย2 คนน่ะ คือ พ่อแกจะซื้อของค้าของเก่าใช่ไหมคะ ก็ตอน คือ3 วันแกก็จะมีรถ10 ล้อมาแวะรับหน้าบ้านก็คือเอาพวกเหล็กไปขาย ที่ลำปางพออีกสักวัน2 วันพ่อก็กลับก็ซื้อขนมอะไรชีวิตตอนเด็กอะตอนที่ว่ามีแค่น้อง2 คนพี่จำได้ว่าคือเราเป็นอยู่แบบสุขสบาย สุขสบายมากคือไปโรงเรียนบางทีอะ
อืม
คือ ที่บ้านนอกอะคือตอนนั้นอะพี่ก็ยังมีโรงเรียนอนุบาลก็คือเป็น บ้านที่ว่าเราเรียกคุณครูว่าเป็นครูซินเนี่ยชื่อซินทีนี้ก็ตอนเช้าพ่อก็พาพี่ไปโรงเรียนก่อนจะพาไปโรงเรียนเนี่ยอนุบาลนะคะ จะไปทานขนมก๋วยเตี๋ยว ที่ตลาดก่อนแล้วก็ถึงจะไปโรงเรียน
ค่ะ
พอเริ่มจากที่ว่าใน โรงเรียนอนุบาลทีนี้เราก็ไปเข้าโรงเรียนประถมใช่ไหมคะเรียนประถมพ่อก็จะให้เงินไปโรงเรียนคือชีวิตตอนนั้นอะถ้าเกิดเป็นสตางค์1 บาท หรือว่าบาท50ถือว่าเยอะ
ค่ะ
ตอนวัยที่ของพี่อะ7-8 ขวบนะคะ แต่พอตอนหลังนี่อีกสักที่ว่ามีน้องเพิ่มมาอีกครอบครัวเราก็เริ่มเปลี่ยนไป พ่อที่ว่าเคยค้าเหล็กก็ คือเหมือนล้มละลายอ่ะเอาเงินไปหาย ที่พี่
ค่ะ
จำได้พ่อบอกว่าพูดกันน่ะคือเราเป็นเด็กที่ว่าพี่จำทุกอย่างที่พ่อกระทำนะคะ ก็คือพ่อบอกว่าเอาเงินไปหาย10,000และอีกรอบนึงก็
อืม
8,000 คือเราคิดว่าโอ้ 8,000 กับ 10,000 เนี่ยมาคำนวณคิดเมื่อก่อนเนี่ย ถือว่าเงินเยอะมากหลังจากนั้นนะก็คือครอบครัวพี่ก็เริ่มถอยหลัง
อืม
พอจากนั้นมาพ่อก็เริ่มมาทำนาค่ะทำนาเสร็จคือ พี่เป็นคนเป็นเด็กที่ว่าพี่ชอบที่ว่าดิ้นรนด้วยตัวเอง คือตอนอยู่โรงเรียนประถมกลับมาตอนเย็นพี่บอกได้เลยว่าไปเล่นชอบไปเล่นเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่ว่าจะซนนิดนึง ไปแม่น้ำแล้วไปเห็นลุงคนนึงแกชื่อลุงออส แล้วทีนี้ลุงออสนี่แก ไปเก็บหินแล้วพี่ก็ว่าเอ๊ะ ลุงทำอะไรอ่ะก็เห็นแกเนาะว่าแกเก็บทำไมก็คือเราคิดว่าสนุกด้วย ได้เล่นน้ำแล้วพี่ก็ว่าลุงออสทำอะไรอ่ะเก็บหินเก็บหินไปทำไมอ่ะแกบอกเก็บหินขายพี่บอกเก็บหินขายได้ด้วยเหรอถามว่าขายให้ใครอะลุงแกบอกว่าขายให้ตาจองเดี๋ยวแกมาเอาเนี่ยถามว่าแล้วลุงได้เงินเยอะไหมแกบอกอย่างงี้ถามอย่างงี้แกแต่ทีนี้แกบอกได้ เท่าไหร่อ่ะแกให้เป็นปี๊บปี๊บเท่าไหร่ปี๊บละ2 สลึง <laughs> ทีนี้ความซนของพี่บอกงั้นนะลุงหนูขอทำด้วยสิทีนี้พี่บอกว่าเอาแล้วแกจะเอาอะไรมาทำก็ลุงมีอีกไหมอ่ะ ที่เขาเรียกว่าบ้านเราที่เรียกเขาว่า ที่กระเช้าเนาะ ทีนี้พี่บอกว่าเออมีอันเก่าๆเอาไปเสร็จแล้วแกจะไปทำอะไรก็ไปทำเหมือนลุงนั่นแหละพี่ก็ว่าอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วแกแล้วก็แกก็จะมีไม้อ้าวหนูไม่มีไม้อะลุงขอไม้หน่อยสิแกก็บอกเอ้นี่
ค่ะ
ได้หนึ่งแล้วจะมาเอาสองก็หนูไม่มีแล้วหนูจะทำไงอะมือมันก็เจ็บสิแกก็เอาให้พี่มาเสร็จให้พี่มาทีนี้ พี่ก็ทำเห็นแกทำยังไงพี่ก็ทำเหมือนแกแหละถามไปลุงทำไงก็แกก็สอนเสร็จแล้วทีนี้
ค่ะ
ทุกวันน่ะก็คือวันละชั่วโมงครึ่งพี่ก็ได้นิดหน่อยพี่ก็เอาไปกองใกล้ๆของแก เสร็จแล้วทีนี้ก็กลับบ้าน พ่อกับแม่สังเกตว่าเอ๊ะทำไมอ่ะ เราเลิกเรียนมาแล้วเราหายไปเลยอ่ะ คือกลับจากโรงเรียนพี่ก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็
ค่ะ
รีบไปที่แม่น้ำอะค่ะ ก็ลุงแกอยู่แล้วเราก็ไม่กลัวใช่ไหมคะลุงกับครอบครัวแกก็ไปได้ 2-3 วันทีนี้มีวันหนึ่งวันที่4สิ ลุงแกบอกไอ้เปรมพ่อแกมาแล้วเห็นไหมมีไม้เรียวยาวเลย ทีนี้เอาลูกไปไปไป ไปเลยกลับบ้านเดี๋ยวโดนพ่อมึงตีพี่แกบอกงี้พี่ก็วิ่งวิ่งวิ่งพอก็ถามไปไหนมาก็บอกไปแม่น้ำมาไปทำอะไรพี่ไม่ได้บอกไงพี่ก็วิ่งวิ่งไป วิ่งไปแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรพ่อแกก็ <laughs> ไล่ตีสองที จากนั้นก็โอเคเนาะมันเป็นเด็กเราก็คือจำแล้วพี่เป็นคนค่อนข้างที่ว่าอะไรที่พ่อห้ามมาพี่เป็นคนที่ทำค่ะ ทำเราเห็นแล้วก็ตอนหลังพ่อกับแม่ก็เริ่มทำนาพี่ก็อยู่บ้าน
ค่ะ
เราก็เห็นลูกญาติๆอ่ะ
อืม
เขาไปตักน้ำในบ่อเนาะ แล้วทีนี้พี่ก็ว่านึกถึงอ่ะเห็นพ่อแม่ว่าแกกลับมาทำงานหนักคืออยากทำให้แกชื่นใจพี่ก็ แอบไปทำไม่ได้เยอะเพราะตอนนั้นเรายังเล็กก็คือเอามาทีละหน่อยทีละหน่อยจนน้ำเต็มโอ่ง ตุ่มแม่กลับมาบอกว่าอ้าวทำไมน้ำมันเต็มโอ่งหมดพี่ก็บอกว่าก็ทำให้ไงแม่ก็ว่าอย่างนี้แม่บอกที่หน้าไม่ต้องทำนะ
อืม
มันอันตรายพี่บอกจ้าไม่เป็นไร ก็คือฝึกตัวเองอะค่ะทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็น
อืม
เห็น พ่อกับแม่ทำนาเราก็ฝึกแต่ฝึกอะมันก็ไม่ได้ทำมากเท่าไหร่อะนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่วิถีชีวิตของตัวเอง
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
คือพอฟังวิถีชีวิตของพี่ปริมอะครับคุณสายใจรณกรนึกภาพตามเลยน่าจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญญาแล้วก็ช่างสังเกตดังนั้นรณกรขออนุญาตถามพี่ปริมแบบนี้นะครับว่าแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีคำถามผุดขึ้นในใจไหมครับในขณะที่อยู่กับธรรมชาติก็ได้นะครับว่าเอ๊ะ
ใช่
คนเราเนี่ยเกิดมาทำไมอะไรเป็นเป้าหมายของชีวิตเคยมีคำถามนี้ในใจบ้างไหมครับ
คือ มันก็มีอะนะคะบอกว่าทำไมเราคือ เราเกิดมาอยู่ดีๆอะคือเมื่อก่อนเราก็สบายแต่พอตอนนี้ทำไมเราเริ่มครอบครัวเราเริ่มแย่พี่คิดของพี่อย่างนี้นะคะ
อืม
อืม
เพราะหลายๆอย่างที่พี่มาคิดดูหลายๆคนไม่เคยเจอแต่พี่เป็น ก็เหมือนที่ว่าพี่เห็นนะย่าก็จะชวนพี่ไปตลาด ช่วยเอาของไปส่งแกที่ตลาดแล้วก็ไปรอให้แกขาย พี่ก็เห็นเขาขายผักขายอะไร พี่ก็มีความคิด เราก็น่าจะทำให้อะไรมันดีขึ้นเนาะก็แบบว่าไปเก็บผักอะผักป่าที่เป็นผักตำลึงผักอะไร ที่เนี้ย พอตอนเย็นก็แบบเลิกเรียนมาก็รีบไปเก็บเสร็จแล้วก็รีบไปขายที่ตลาดก็ไปวางขาย คนเขาเห็นเป็นเด็กเด็กมาขายเขาก็ช่วยซื้อได้เงินมา 2-3 บาทเราก็ดีใจแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่
ค่ะ
คือพี่อะชอบอะไรที่มันนี้ชอบอ่านหนังสือแล้วก็เป็นคนที่ชอบ เข้าวัดอ่ะ
อืม
อืมตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะใช่ก็
เหมือนถูกปลูกฝังมาจากที่บ้านด้วยนะคะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนาะแล้วพี่ปรีนี่จบการศึกษาที่ไหนอย่างไรแล้วก็ทำงานอะไรอย่างไรมาบ้างคะ
คือพี่บอกได้เลยนะคะพี่อะจริงๆพี่อะเรียนถึงจบแค่ป.4 บอกตรงๆ
ค่ะ
ความฝันพี่เมื่อก่อนนะตอนที่ว่านี่คือพ่อตอนหลังพ่อฐานะไม่ค่อยดี มีลูก4 คนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พ่อก็เลยบอกว่ากำลังเรียนอยู่ป.5 ขึ้นป.5 พ่อบอกว่าเนี่ย คือคนโตพ่อก็บอกพี่ไม่ต้องไปเรียนนะลูกถามว่าทำไมอะพ่อ คือความฝันของเราเนี่ย คือพี่ฝันพี่อยากเป็นพยาบาลนะคะ
อ
แต่พอื
ม
พ่อมาพูดแบบนี้ความรู้สึกเราว่ามันสะดุด
อืม
แต่พอในเมื่อที่ว่าเราเป็นลูกที่ว่าเราฟังพ่อก็โอเคไม่เป็นไร
ค่ะ
พี่ก็โอเคช่วยพ่อกับแม่เลี้ยงน้องแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเราทำได้เราก็ทำ
อืม ค่ะ
คือนั่นแหละแล้วทีนี้ชีวิตพี่ก็มาผันผวนก็คือตอนญาติค่ะ ญาติก็คือไปแต่งงานกับ
อืม
หลานสาวของคุณป้าที่แกมีร้านขนม อยู่ที่ ลำปางแกบอกว่าปริม
ค่ะ
ไปอยู่กับน้าไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปเรียนพี่ก็โอเคไปเรียนเราก็อยากเรียนเนาะขอพ่อกับแม่ไปก็ตอนแรกไปอยู่3 เดือนตอนแรกแกก็อยากจะให้ไปเรียนอยู่เพราะแกเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ไอโรงเรียนบุญยวาสค่ะ
อืม
ที่ลำปางก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะไปเรียนทีนี้ชีวิตก็สะดุดอีก
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปเรียนแล้วทีนี้ป้าก็บอกว่างั้นปริมไปช่วยป้าที่ร้านไปพี่ก็ไปนะคะไปก็โอเคตกลงก็ไป ที่ร้านไปช่วยป้าทำงานที่ร้านนะคะ ก็เป็นร้านขายขนม ก็โอเคอะป้าแกก็ดีนะคะทุกๆคือเทศกาลเข้าพรรษาอะไรคือแกก็จะพาเราไปวัดคือชีวิตพี่ก็จะปลูกฝังกับวัดและสวดมนต์พี่ก็จะชอบสวดของพี่เองตั้งแต่เราจำได้อะค่ะว่าคือบุญเราคืออะไรอย่างเนี้ยค่ะพี่ก็จะสรรหาพี่เอง
อืม
ครับ
อืม
พี่ปริมครับแล้วในช่วงชีวิตที่พี่ปริมเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่พี่ปริมใช้คำว่าชีวิตสะดุดอย่างเงี้ยครับ แล้วพี่ปริมให้กำลังใจตัวเองยังไงตอนนั้นนะครับผม
พี่เหรอคะพี่สวดมนต์ค่ะ
อืม
ช่วยยังไงได้ครับพี่ช่วยยังไงได้อะครับ
พี่สวดมนต์ คือทำให้ใจเราสบายสงบแล้วก็ไม่ร้อนรนค่ะ
อืม
คือ
อืม
ที่พี่สวดประจำเมื่อก่อนนะคะก็คือ ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อ๋อครับ
แล้วก็ชินบัญชร
ค่ะ
ค่ะถ้าทุกครั้งที่พี่ไม่สบายใจพี่ก็เจอปัญหาอะไรพี่ก็จะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
ค่ะ เป็นประจำอยู่ทุกๆครั้งถูกต้องไหมคะ แล้วทีนี้มาสู่เส้นทางการสร้างบารมีได้ยังไงคะพี่พิมคะ
ก็ ที่วัด เราใช่ไหมคะ ก็คือตอนแรกค่ะพี่สาวเขาชวนนะคะโทรคุยกันนั่นแหละเพราะว่าพี่ก็จะโทรคุยกันตลอด
อืม
แกก็วันนั้นแกก็โทรมาหาบอกว่าปริ้ม ก็คุยกันสัพเพเหระก่อนบอกว่าเนี่ยพอดีอะพี่ไปทำบุญมานะแต่ว่าไปทำบุญที่ไหนแกก็ไม่ได้บอกก็นั่นแหละพี่ไปสร้างวัดประจำตัวมาสร้างพระองค์พระประจำตัวมา ทั้งครอบครัวเลยก็บอกเงี้ยครอบครัวของพี่แกก็มีอยู่ประมาณ6คนนะคะลูก
ค่ะ
ลูกตัวเอง3ก็พี่แก2แล้วก็พ่ออีก2ก็มีลูกบุญธรรมอีก1แกบอกอ้าวพระประจำตัว อ้าวมีด้วยเหรอพี่พระประจำตัวก็บอกมีสิสลักชื่อได้ด้วย แกก็ถามว่า
อืม
อยากทำด้วยไหมอยากทำสิพี่ เท่าไหร่อ่ะแกก็บอก 15,000 โอเคถ้า 15,000 ก็บอกว่าน้องยังไม่ได้ไปตอนนี้นะคะก็บอกว่าพี่อ่ะ ออกปัจจัยไปก่อนเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยอีกสัก3เดือนกว่าเนี่ย ก็คือจะเอาปัจจัยไปให้พี่แกก็โอเคก็เป็นองค์พระองค์แรกที่พี่ได้ทำปีนั้นนะคะเป็นปีจำได้ว่าพ.ศ. 48
อืม
ก็คือองค์พระองค์แรก
อืมเอ๊ะแล้วชีวิตของ
แล้วพอกลับ
ครับ ครับขออนุญาตครับพี่ปริมแล้วชีวิตของพี่ปริมนี่คือไปอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ยังไงอะครับผม
คะ ก็คือพอดีไปเจอแฟนอะค่ะ พอดีมีแฟนคนที่นี่ก็ไปเจอกันที่เมืองไทยแกไป
อืม
holiday ก็ไปเจอกัน ช่วงปีใหม่ ก็คือศึกษา
ค่ะ เจอที่เชียงรายเหรอคะพี่ปิน
ไม่เจอกันที่เชียงใหม่ค่ะเพราะตอนนั้นนะพี่ไปช่วยงานพี่สาวอยู่ที่คลินิกแกเปิดคลินิกศัลยกรรมอยู่
อืม
ก็คือพอทางคลินิกปิดร้านก็เป็นช่วงสิ้นปีใช่ไหมคะ ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไปเจอแกค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไปเจอก็คือ
แล้วปิ๊งกันครั้งแรกเลยเหรอคะ คู่บุญปิ๊งพี่ปรินครั้งแรกเลยใช่ไหม
ค่ะ
<chuckles>
ใช่ <laughs> ก็คือครั้งแรกจริงๆอะค่ะก็คือเรา
อืม
อืม
ไปนั่งคุยกันไปเที่ยวใช่ไหมคะปีใหม่
ค่ะ
ทีนี้ก็
อืม
แกก็มานั่งมองอย่างเงี้ยมองอยู่พี่ก็ว่าอีตานี่มองทำไมอะคือหน้าตาแกค่อนข้างจะดีแล้วพี่เป็นคนที่ว่าคือถ้าคนหน้าตาดีอะพี่จะไม่ค่อยใส่ใจ
อืม
พี่บอกอีตาเนี่ยมองทำไมอะมองอยู่นั่นแหละพูดอะไรก็ไม่พูดพี่ก็ค้อนเขาอะ
อืม ค่ะ
<laughs> แต่ก็แกก็ตามแล้วก็มาถามแกก็คุยกับเพื่อนคุยกับที่ว่าพี่ที่รู้จักกันก็บอกว่าเนี่ยเขาคือใคร ก็มาถามแต่เขาไม่ได้กล้าถามเรานะคะเพราะพี่เองพี่ก็พูดภาษาได้คือไม่ค่อยเก่งมากก็พอได้นิดหน่อยเงี้ยแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
แกก็ให้แม่สื่อมาคุยให้
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ถามเผื่อพี่สายใจวลีเลยแล้วกันนะครับพี่ปริมว่าแล้ว
และที่
ว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมเชียงใหม่ตรงนี้
การ <laughs> เผื่อพี่สายใจจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่
ที่ดีจะได้ไปยืน
ไม่ใช่กำลังจะถามพี่ปริมแบบนี้ครับว่า
ค่ะ
คือการตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าสำหรับหลายๆคนมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วพอพี่ปริมตัดสินใจไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยครับ การปรับตัวปรับใจใช้ชีวิตในต่างแดนนี้ยากลำบากไหมครับพี่ปริมใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วปรับตัวปรับใจยังไงด้วย
คือ ถ้าเป็นสำหรับพี่นะคะพี่บอกตรงๆว่า แฟนและครอบครัวเขาค่อนข้างดีดูแลเราดี พี่บอกได้เลยแต่ว่าที่ยากที่สุดก็คือภาษา
ค่ะ
อืม
อืม
ภาษาเนเธอร์แลนด์นะพี่บอกว่ามันยาก ถึงขนาดนี้พี่บอกพี่อยู่มา21ปีอะแต่จะให้พูดว่าให้มันพูดได้ดี100%ไม่ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ก็พยายามอ่ะคือแฟนพี่ก็จะให้ทุกๆทุกๆวันนะคะพี่จะมีหนังสือที่นี่เขาเรียกว่าหนังสือบ้านเราเขาเรียกพี่จำไม่ได้ว่าอะไรแล้วศัพท์ใช่ไหมคะ ที่นี่เรียกว่า Woordenboek
คำศัพท์ค่ะ
ก็คือ
อืม
อืม
เวลาดูทีวีอ่ะพี่ก็จะหนังสือวาง พอมันจะมีข้างข้างทีวีข้างล่างเขาจะมีเขียนภาษาใช่ไหมคะ ตามไปด้วยพี่ก็จะมาจำแล้วก็มาอ่านว่าภาษานี้แปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลคำไทยก็คือจะมาจำจะเป็นอย่างนั้นอ่ะกิจวัตรแล้วบางทีแกก็จะสอนพี่สาวแกมาแกอะไรก็จะสอนให้ แล้วเวลาไปโรงเรียนอ่ะก็คือจะไปเรียนที่นู่นอีกมันก็เจออีกไปที่โรงเรียนมันมีคนหลายหลายหลายชาติหลายภาษาใช่ไหม ทีนี้เขาก็ <coughs> แล้วเราเพิ่งเข้าไปได้สัก เดือนกว่าภาษาเรายังไม่รู้เรื่องเลยก็มีคนตุรกีเขาถามว่า <coughs> หัวเราะพี่ไงพี่กำลังอ่านเสร็จแล้วก็เราก็ยังอ่านไม่ค่อยชัดเจนแกก็หัวเราะทีนี้แกหัวเราะเราก็ว่ามันไม่เก็ตแล้วมันไม่ใช่ละสำหรับเราพี่ก็เขียนเป็นภาษาไทยเรา เสร็จเขียนภาษาไทยว่าสวัสดีค่ะ ทีนี้พี่ก็กลับให้แกอ่าน ถามว่าอิรันเธออ่านได้ไหมอันนี้แปลว่าอะไร บอกว่าเขาบอกเขาไม่รู้ว่าภาษานี้คืออะไร
อืม
ทีนี้พี่ก็เลยบอกว่านั่นแหละเพราะว่าฉันไม่รู้ฉันถึงต้องมาเรียน ก็เหมือนที่เธออ่านภาษาฉันไม่ได้ฉันถึงต้องมาเรียน
อืม ค่ะอืม
อืม
ทีนี้ครูเขา
มีเหตุผล
อยากปรบมือให้เลย
ก็เลยบอก
<laughs>
ว่าถ้าอย่างนั้นเธอต้องขออิหร่านเธอต้องขอโทษอภิมาเธอจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ไม่สุภาพ
อืม
อืม
ก็คือพี่ เป็นคนที่พยายามอะไรก็ช่างพี่จะเป็นคนพยายามมากๆอ่านหนังสือพยายามให้เข้าใจ
ค่ะ
รณกรได้เทคนิคแล้วคุณสายใจเดี๋ยวจากนี้ไปเรียนภาษาอะไรก็ตามนะใครมาว่าเราเราจะเขียนเป็นภาษาไทยยังไง
คือ
แล้วลองคุณอ่านลองดูสิเข้าใจไหม
อ้าว ก็นั่นแหละ
อืม
คือมันไม่ใช่ตัวพี่คนเดียวมันก็มีทั้งคนเวียดนามอ่ะแล้วพี่เป็นคน
อืม
ค่ะ
ว่าพี่จะปกป้องเพื่อนนะคะ คือ
อืม
อืม
เราเจอหลายๆอย่างความไม่สุภาพของคนแต่กับพี่เขาไม่ค่อยได้ทำแต่กับเพื่อนคนเวียดนามเจอบ่อยแล้วพี่ก็จะเป็นคนปกป้องเขา
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ พี่ปริมคะแล้วอย่างนี้เวลาที่ไปอยู่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นแม่บ้านเต็มตัว100%เลยหรือว่าต้องไปทำงานคะเพราะว่าเห็นในนี้บอกว่าดูแลผู้สูงอายุแล้วก็รับส่งผู้สูงอายุด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือทำตอนไหนยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะแฟนพี่จะให้เรียนอย่างเดียวแต่พี่เป็นคนที่ไม่อันนี้แอบไปขอทำงานอีกทำทุกอย่างทำความสะอาดไปฝึกเพราะว่าทำไม่ได้ก็คือต้องเริ่มเลขศูนย์ค่ะถึงอยู่เมืองไทยเราไม่เคยทำไปทำความสะอาดครั้งแรกเนี่ยพี่แอบไปสมัครแฟนพี่ไม่ให้ไปไปกับเพื่อนเพราะว่า คืออึดอัดมากเพราะเป็นคนที่ไม่เคยรอขอตังค์จากใคร
อืม
แอบไปทำงานพอทีนี้ก็คือพอนี้ก็เปลี่ยนงานนะคะจากที่ว่าไปทำงานความสะอาดโรงเรียน ไปทำงานโรงงานสลักไก่อะไรพวกนี้โรงงานไก่อ่ะคือไม่เคยทำพี่ก็ทำแต่พอมาถึงตอนนั้นก็คือเรียนอ่ะก็คือเรียนจบที่นี่เขาเรียกว่านิโฟดรีใช่ไหมคะ
อืม
นิโฟดีนี่ก็คือหมายถึงก็คือเหมือนม.23บ้านเราอ่ะ
ค่ะ
ก็คือภาษาเราก็โอเคขึ้นแล้วน้องสาวแกทำงานตรงนั้นเขาก็ให้พี่อย่าไปสมัครงานตรงนั้น
ค่ะ
อืมอันนี้
ก็คือตอนแรกเขาก็ให้เราไปฝึกงานไปอะไรก่อนก็จนถึงบัดนี้ก็
ครับ
คือได้งานประจำอะค่ะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะพักเบรกกันเนี่ยครับพี่สายใจเดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามนี้กับพี่ปริมก่อนแล้วกันว่าย้อนกลับมาตอนที่เล่าภาพว่าได้มีโอกาสสร้างพระธรรมกายประจำตัวแล้วพี่ปริมได้มีโอกาสมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์หรือยังอะครับ
ค่ะ โอ้โห ไปค่ะก็คือหลังจากนั้นปลายเดือนคือบูชาข้าวพระใช่ไหมที่พี่ไปเมืองไทยอะหลังจากให้พี่แก
<chuckles> ค่ะ
ทำองค์พระให้ก็เดือนกุมภาบูชาข้าวพระพี่ก็ไปค่ะ
อืม
ไปบูชาข้าวพระเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวิสาไอ้วันมาฆบูชาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
วินาทีแรกที่มาที่วัดพระธรรมกายตอนนั้นพี่ปริมรู้สึกอย่างไรบ้างอะครับ
นั่นแหละที่ พี่ว่าไกลเสร็จแต่ว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรนะนั่งรถไกลเนาะแต่ว่าพอเข้าวัดพี่เห็นแล้วพี่เห็นคนเยอะ คนหลากหลายอ่ะคนหลากหลายแต่ว่าคือเงียบสงบแล้วที่พี่ทึ่งก็คือ
ค่ะ
คนเยอะแล้วทุกคนก็แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็น้องๆก็ต้อนรับดีอ่ะ คือและที่พี่ชอบที่สุดก็คือที่ ได้ตอนนั่งสมาธิก็คือพี่เป็นคนที่ว่าขี้เกียจเดินจงกรมเมื่อก่อนที่จะไปก็คือไปทุกวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นพุทธหนอ
อืม
ยุบหนอพองหนอพุทโธพี่ไปหมดแล้วเลือกยุบหนอพองหนอมันต้องเดินจงกรมพี่ไม่ชอบ
ค่ะ
แต่พอมานั่งสมาธิของสายวัดเราอ่ะพี่ชอบ
อืม อืม
ชอบนั่งสมาธิค่ะถึงได้ไป
ค่ะถูกใจเลย
อืม
แล้วก็คน
เนาะ เอาละค่ะ
ใช่ ใช่
ได้ค่ะพี่ปริมคะเบรกนี้เดี๋ยวให้พี่ปริมพักกันสักครู่หนึ่งแต่ว่าช่วงหน้าต้องบอกว่าพี่ปริมมีเรื่องราวที่จะมาเล่าเนาะไม่ว่าจะเป็นอานุภาพทั้งหลวงปู่หลวงพ่อที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ฟังกันด้วยเนาะรวมถึงอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ยได้สั่งสมบุญอะไรบ้างเห็นบอกว่าได้อะไรก็มาแบบง่ายๆด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวคอยติดตามชมกันก็แล้วกันเนาะได้ค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ
ครูครับ
ได้ ค่ะ
ของเรา